วิศวกรจะมีแรงกดดันอยู่สองกลุ่มด้วยกัน คือ หนึ่ง กลุ่มของเรื่องงาน สอง กลุ่มของเรื่องคน วิศวกรตั้มจะมาแบ่งปันประสบการณ์จากแรงกดดันด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่ง เรื่องงานจะเน้นเรื่องเวลาในการทำงาน ว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์หรือว่างานโครงการแต่ละโครงการเนี่ยย่อมมีกำหนดและวันเวลาที่ชัดเจนว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ใกล้วันสิ้นสุดเนี่ยจะมีผู้จัดการมาถามว่า ถึงไหนแล้วเช้าสายบ่ายเย็น คำพูดนี้จะตามเราตลอดเวลาแรงกดดันจาก หน้างาน เพราะว่าในการทำงานเนี่ยย่อมมีปัญหาที่เกิดขึ้น เราจะต้องแก้ปัญหางานนะครับ เพราะว่าเมื่อถึงกำหนดใกล้ส่งลูกค้าเนี่ยเมื่อมีชิ้นงานเนี่ย เกิดผิดพลาดหรือว่าเกิดการ reject ขึ้นมาเนี่ย จะต้องทำการ rework ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรื่องอะไรเรื่องต้นทุน เราจะมีแรงกดดันทางต้นด้านแรงกดดันกลุ่มที่สองคือเรื่องคน กลุ่มนี้จะได้ว่าเป็นส่วนกลุ่มที่สำคัญนะครับ อย่างเช่น หัวหน้างานเนี่ย เขาคาดหวังกับเราไว้สูง เพิ่งให้โปรเจกต์ทำและได้ทดลองยังไม่ทันเสร็จ เขาจะตามผลทันที เสร็จเมื่อไหร่เป็นผลเป็นยังไงเนี่ยนี่คือแรงกดดัน ก็จะไม่ถามเลยว่าเสร็จทันไหม ติดปัญหาอะไร จะไม่เคยเจอคำถามนี้ แรงกดดันการทำงานเป็นทีม มีหนึ่งคนกลางขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะมีการมอบหมายว่าแต่ละแผนกต้องทำอะไร แยกย้ายกันไปทำงาน และจะมาทำการสรุปกันทีว่าเริ่มถึงไหนอะไรยังไง แต่จะติดเรื่องปัญหาที่ว่า ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่ถึงกำหนดจะเสร็จเลย ยังไม่ทันเลยว่ะ ยังไม่ได้ทำเลย เราเป็น center ในการประสานงานเนี่ย เราต้องมีวิธีแรงกดดันตัวนี้มาก ผมเคยเจอคำตอบที่ว่า ยังไม่ทันเสร็จเลย ถ้าอยากได้ไว มาทำเองสิจากที่กล่าวมาเนี่ย แรงกดดันมีสองกลุ่มนะครับ น้องๆ เจอแรงกดดันประเภทไหน ช่วยคอมเมนต์มาทีว่าเหมือน วิศวกรตั้มไหม ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะครับ